สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้มีโอกาส เดินทางไปจังหวัดนครศรีมานะครับไปพักรถที่ที่พักริมทางเขื่อนลำตะคอง ก็เลยโอกาส ถ่ายภาพ เขื่อนลำตะคองสวยๆนะครับ ในช่วงปลาย เมษายนนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ระดับน้ำก็ ถือว่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งนะครับเนี่ยดู อย่าหัก นี่นะครับ ดูเขื่อนไปซะก่อนนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้กลับบ้านนะครับเป็นคนโคราชก็ดู อดีตที่เคยมาพัก นะครับริมเขื่อนกันไปฟังๆก่อนนะครับ เพราะว่าสงกรานต์ก็เพิ่งผ่านมา
On voit pas bien. Ah oui, bah. Ça va au fond.
ขอบคุณครับที่รับชม